เบื้องหลังความเชื่อเรื่องลี้ลับและประวัติศาสตร์
กับเรื่องเล่าหลังเที่ยงคืน ไปดูหนังเรื่องธี่หยดมายัง
ไปมาแล้ว
ไปดูกับใครมา
ไปกับแฟน
อันนี้เล่าหรืออวด
อวด
ซึ่งคนที่ไปดูหนังเรื่องธี่หยดมาแล้วเนี่ยก็น่าจะได้เห็นฉากเข้าป่าเพื่อตามหาปอบตะพวงและไล่ล่าผีชุดดำก็น่าจะได้เห็นพิธีกรรมเนาะที่เป็นความเชื่อเกี่ยวกับป่าที่มีอาถรรพ์
คือในป่าเนี่ยเป็นดินแดนสนธยาเป็นดินแดนลึกลับที่มีเรื่องพิศวงเรื่องสยองขวัญเต็มไปหมด เลยเป็นพื้นที่เต็มไปด้วยความเชื่อแล้วก็พิธีกรรมมากมาย
คนที่ยังไม่ได้ดูเนาะก็อาจจะสงสัยว่าจ่าประพันธ์เนี่ยกลับมาได้ยังไงในภาค2ก็ไม่ได้อยากจะสปอยหรอกแต่จริงๆแล้วเนี่ยจ่าประพันธ์กลับมาได้ที่เห็นอยู่ไม่ใช่จ่าประพันธ์แต่ว่าเป็นฝาแฝดจ่าประพันธ์เป็นคนราชบุรี
เรียนโรงเรียนโพธา ชอบไปนั่งร้านอาหารตอนเย็นๆ
แล้วก็ชอบตบคนฟันเหยิน
ใช่ก็จะถามว่าร้านมึงมีอะไรน่าแดกมั่ง
พูดแดกเหรอ
ร้านมึงมีอะไรน่าทานมั่ง
พูดเพราะเหรอ
ไปเอาเบียร์มาแก้วหนึ่งเย็นๆนะ ใส่น้ำแข็งลงไปรับรองเย็นแน่นอนใครทันเรื่องนี้นี่ไม่เด็กเลยเนี่ย
ซึ่งเราทันก็แสดงว่า
ยังเด็กอยู่เป็นวัยรุ่น
14
ชาย15
ซึ่งเอาจริงๆอ่ะคนวัยเดียวกับเราอ่ะน่าจะได้ดูหนังหรือละครที่มีซีนของการเข้าป่ากันมาตั้งแต่เด็กแหละนั่นก็คือเรื่องอังกอร์
เข้าแบบใหญ่ๆหน่อยเอาแบบนี้ เสมือนท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด อังกอร์เปียงปางสว่างไสวอันตรายไปทุกที่ อังกอร์ พายุหมุนฝุ่นตลบกบแผ่นดินทันที อังกอร์มนุษย์สัตว์ตื่นตระหนกหนีกระจัดกระจาย
จบเพลงแล้วบอกด้วย
จบเพลงแล้ว
โอเค
ก็คือเรื่องอังกอร์
ซึ่งถ้าใครเคยดูเรื่องอังกอร์เนาะ สิ่งที่จะต้องโผล่มานั่นก็คือเสือ
เป็นเสือสมิงด้วย
ใช่แล้วนอกจากเสือสมิงสิ่งที่ต้องโผล่มาอีกอย่างนะคือ ปิ้งไก่
ปิ้งไก่แล้วก็ไม่รู้เอาไก่ที่ไหนมาปิ้งตั้งเยอะ
ไก่ป่า
ถูกอีกอันหนึ่งก็คือนึกขึ้นได้เลยตัวโกงชื่อคยาแม เรายังเด็กอยู่ออกเสียงไม่ชัดก็เลยบอกว่าเฮ้ย
กะละแม
เมื่อคืนไอ้กะละแมตายแล้ว <laughs> อันที่ตลกมากในยุคนั้นนะแล้วก็เป็นละครที่สนุกมากเราก็ได้เห็นเรื่องป่าๆในนั้นมาเนาะ
ใช่ได้เห็นวิธีการเอาตัวรอดการใช้วิชาอาคมซึ่งเจมั่นใจว่าเมื่อกี้เนออะซึ่งเจมั่นใจว่าถ้าสมมติว่าเราหลงป่าเนี่ยเราต้องเอาตัวรอดได้เพราะเราเคยดูเรื่องอังกอร์แต่ในชีวิตจริงแล้วถ้าเราหลงเราคงไม่รอดหรอก
อีกอันหนึ่งก็คือใครที่เป็นแฟนนิยายประเภทเดินป่าอย่างเพชรพระอุมาของพนมเทียนหรือล่องไพรของน้อยอินทนนท์เนี่ยก็จะซึมซับชีวิตวิถีป่าอาถรรพ์ต่างๆมาด้วย
ซึ่งหลายคนที่ได้ดูธี่หยด2มาแล้วเนี่ย หลายคนบอกเลยนะว่าอยากให้พี่คุยผู้กำกับเนี่ยเป็นผู้กำกับเรื่องเพชรพระอุมา
ใช่มีคนอยากเห็นเยอะมากเพราะว่าแฟนเพชรพระอุมาเนี่ยเยอะมากอยากเห็นเป็นหนังจริงๆ
พอพูดถึงเรื่องป่าๆเนี่ยตอนเด็กเราสองคนชอบเล่นเดินป่ามากเลยนะนอกจากน้องเขาจะชอบเล่นเป็นพระและให้ฉันใส่บาตรเนี่ยก็ชอบเล่นเดินป่ากันด้วย
และไปตามหาสมบัติกันตามหากิจเงิน
ใช่ ใช่ซึ่งคนที่เอาไปฝังก็คือตัวเองฝังให้ลึกๆแล้วก็เอาแบบตะกร้าใส่หัว
แล้วก็ถือกันกล้วยเป็นปืนกันกล้วยแล้วก็ออกลุย
ใช่แล้วสมัยก่อนนะที่บ้านมันจะมีไม้ไผ่ก็ไปเอาไม้ไผ่อะตัดออกมาแล้วกรอกน้ำแล้วก็สะพายให้เหมือนในละคร
เคยทำธนูด้วย
ใช่ทำจาก
ทำจากไม้ไผ่อะไรแล้วก็ยิงเอาบางทีก็ไม้แขวนผ้าก็ใช้ยิงได้เหมือนกัน
แต่อย่าให้แม่เห็นนะ
แม่ดู
แม่ไม่ให้เล่นอะไรพวกนั้นเขาบอกว่าเดี๋ยวเข้าตาไปทำไงล่ะ
แต่ปู่แอบให้เล่น
ใช่ ซึ่งวันนี้แม่ก็รู้แล้ว
รู้แล้วแล้วก็บ่นย้อนหลังด้วย
ใช่ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่ากันถึงเรื่องของสิ่งที่อยู่ในป่าที่เรียกได้ว่ามีอาถรรพ์ไม่ว่าจะเป็นเสือสมิง ผีขโมดดินโป่งหรือแม้กระทั่งการนั่งห้าง
ใช่เป็นเรื่องที่เราจะมาเล่ากันวันนี้
ปกติชอบไปห้างไหน
ชอบไปห้างชื่อดังแถวๆย่านลาดพร้าว แล้วก็ไปหาอะไรกินคนเดียวก็มีความสุขดี
แล้วเดี๋ยวนี้ไปกับใคร
เดี๋ยวนี้ไปกับแฟน
โอเคไม่น่าถาม
เจมี่ชอบไปห้างไหน
มอเตอร์ไซค์ห้าง
ไอเป็นคุณหน่อยไอเป็นคุณหน่อยบรรจุไหมเพลงมอเตอร์ไซค์ห้างไง
วันนี้นอนมาเยอะเหรอ
นำมาเยอะไม่แต่เพลงแวบขึ้นมาในหัวเลยบอกมอเตอร์ไซค์ห้างไอเป็นคุณหน่อยไอเป็นคุณหน่อยบรรจุไหม
โอเค ก็เดี๋ยวนี้เอาเองคนเดียวแล้วทั้งสาระด้วยตลกด้วยและเหลือไม่แล้วเหลืออะไรไว้ให้มั่ง
เล่นจบ คนจะได้จดจำว่าเอ้ยเราก็รีแลกซ์ได้
บางคนก็จะมีคำถามว่าอาถรรพ์ป่าเนี่ยเกิดขึ้นแค่กับป่าลึกใช่ไหมเพราะว่าบางทีเราไปอุทยานแห่งชาติไปเที่ยวภูเขาไปเที่ยวน้ำตกเนี่ย ก็ไม่เคยมีเรื่องเล่านะว่ามีคนไปเจอสิ่งเหล่านั้นที่เรากล่าวมาข้างต้น
คือถ้าเป็นป่าแบบไม่ใช่ป่าลึกๆเราไปอุทยานแห่งชาติแบบเนี้ยไปกันเนี่ยนักท่องเที่ยวอยู่กันเต็มไปหมดมีเจ้าหน้าที่อุทยานมีจุดบริการนักท่องเที่ยวเป็นที่ที่เราจะไม่เจออาถรรพ์อะไรเลยเพราะอะไรเพราะคนมันเยอะป่ามันตื่นแต่ถ้าเกิดเข้าไปในป่าลึกๆและยิ่งสมัยก่อนสมัยยุคที่เทคโนโลยียังไม่ทันสมัยเวลาเข้าป่านี่ลำบากมากในป่าดงดิบต้องอาศัยนายพรานนำทางเข้าไปป่าพวกนั้นมีอาถรรพ์เต็มไปหมดเลย
ซึ่งเรื่องที่เราเล่าเนี่ยคือเรื่องป่าอาถรรพ์ที่เกิดขึ้นในอดีตปะ
ส่วนมากจะเป็นเรื่องในอดีตเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีการนำทางเข้าไปในป่ามันทันสมัยคนเราเนี่ยไม่ได้เจอเรื่องผีสางนางไม้เหมือนเมื่อก่อนเดินตามแผนที่เดินตามแมปเข้าไปก็รอดแล้วมันทำให้เรื่องผีสางนางไม้ทั้งหลายเนี่ยหายไปตามกาลเวลาด้วย
ถ้าสมมติว่าพี่ยักษ์เกิดในยุคนี้พี่ยักษ์สามารถใช้โดรนนะเพื่อตามหาตะพวงที่อยู่ในป่าโดยไม่ต้องเข้าไปเองได้
เรียกว่าเรื่องก็จะจบไวขึ้นด้วย
ใช่ อันนี้ไม่ได้ลบหลู่นะ
ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยก็จะมีนายพรานป่า ออกหาล่าสัตว์ในป่าลึกๆเข้าไปหาของป่าแล้วเนี่ยบางทีเข้าไปตามหาคนหายเข้าไปตามหาอย่างพีคๆสุดเลยก็ไปตามหาขุมสมบัติเหมือนในหนังในละคร พวกนี้จะต้องมีวิชาอาคมกล้าแกร่งพอที่จะรับมือกับอาถรรพ์ต่างๆที่จะเจอในป่าได้เริ่มจากเข้าไปในป่าเนี่ยต้องทำพิธีเปิดป่าขออนุญาตเจ้าป่าเจ้าเขาก่อนด้วย
ซึ่งบางคนอาจจะบอกว่าก็ไม่มีประตูนี่เดินเข้าไปได้เลยแต่เรามองว่านั่นน่ะเป็นเรื่องของความเชื่อที่เราจะทำอะไรเราก็ต้องขออนุญาตเจ้าของบ้าน
เพื่อความสบายใจอะนะในการเปิดป่าเนี่ยเขาจะต้องทำพิธีตั้งเครื่องเซ่นบูชาเจ้าป่าเจ้าเขาก่อน แล้วก็บอกจุดประสงค์ว่าเข้ามาในป่าครั้งนี้ต้องการทำอะไรอย่างเช่นบอกว่ามาตามหาคนหายหรือว่ามาล่าสัตว์หรือว่าเข้ามาเพื่อหาของหายอะไรบางอย่างก็ตามเนี่ย เมื่อพูดกับเจ้าป่าเจ้าเขาแล้วต้องรักษาคำมั่นสัญญานั้นไว้ให้ดีและไม่ทำอะไรเกินไปมากกว่านั้นยกตัวอย่างถ้าบอกว่าเข้ามาในป่าจะมาขอล่าสัตว์แค่พอยังชีพแต่กลายเป็นว่าไปล่าสัตว์เอาสนุกสนานเป็นปาณาติบาตฆ่าสัตว์เยอะแยะเนี่ย แบบนั้นถือว่าผิดกฎที่ให้ไว้และเจ้าป่าเจ้าเขาจะไม่คุ้มครองและก็จะเกิดเรื่องหลายๆตามมาด้วย
ถ้าอย่างนั้นถ้าสมมติว่าบอกว่าจะเข้ามาตามหาคนเนี่ยแต่ระหว่างทางเกิดฆ่าสัตว์แบบนี้ก็ไม่ได้เหมือนกัน
ไม่ได้เลย
คือพูดยังไงก็ต้องทำอย่างนั้น
ถูกต้องกฎเหล็กที่ต้องรักษาในป่านั่นเลย
ทีนี้หลังจากเข้ามาในป่าแล้วเนี่ยไม่ว่าจะทำอะไรอย่างถ่ายหนักถ่ายเบาหรือแม้กระทั่งกินข้าวเนี่ยก็ต้องบอกเจ้าป่าเจ้าเขาด้วยใช่ปะ
ใช่เหมือนเรามาอยู่ในความคุ้มครองของท่านเวลาเข้าไปในป่าแล้วเนี่ยถ่ายหนักถ่ายเบาเนี่ยไปทำกันตามโคนต้นไม้ซึ่งบางทีอายุเป็นร้อยๆปีอาจจะมีผีสางนางไม้อยู่ในนั้นด้วยก็ได้ก็เลยบอกกล่าวซะก่อนขอโทษกันซะก่อน หรืออย่างเวลาจะกินข้าวเนี่ยเขาก็จะเอาทำกระทงเล็กๆเนี่ยใส่ข้าวปลาอาหารไว้ในนั้นแล้วก็วางไว้เพื่อเจ้าป่าเจ้าเขาหรือสัมภเวสีเร่ร่อนทั้งหลายเนี่ยจะได้มากินด้วยแล้วก็จะให้ความคุ้มครองในการเดินทาง
ซึ่งการเดินทางเข้าป่าในสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่ได้ไปเช้าเย็นกลับเนาะมันคือการเข้าไปหลายวันหลายคืนฉะนั้นเนี่ยแน่นอนว่ากลางคืนยังไงก็ต้องนอนในป่า ซึ่งป่าตอนกลางคืนน่ะมันมืดแล้วมันก็น่ากลัวมากครั้นจะพกเต็นท์เข้าไปแคมปิ้งติดแกลมแบบสมัยนี้ก็ดูจะไม่สะดวกนักเราก็จะเห็นว่าเขาจะนิยมขัดห้างนอนกันบนต้นไม้เพื่อป้องกันอันตรายจากสัตว์ร้ายแต่ว่า มันไม่ได้ป้องกันอันตรายแค่สัตว์ร้ายมันป้องกันอันตรายจากภูตผีปีศาจด้วย
ใช่ก็จะมีการนอนแบบขัดห้างแต่ว่าในสมัยนั้นเนี่ยไม่ได้มีการขัดห้างแบบเดียวนะเพราะว่าถ้าไปกันหลายๆคนในป่าแล้วพื้นที่ป่าค่อนข้างโปร่งก็จะใช้วิธีนอนกับพื้นล้อมรอบกองไฟ
อ๋อแบบที่เราเห็นในละครที่นอนกันเป็นแพแล้วก็จะมีคนนึงนั่งยามถือปืน
ใช่แบบนั้นเลยมียามคนหนึ่งคอยสับเวรกัน
และยามนะมักจะเป็นคนที่ต้องโดนหลอกล่อ
ก็คือพอเอายามออกไปได้เสร็จแล้วก็มีตัวอะไรมาก่อกวนต่ออันนั้นคือแบบแรกแบบก่อกองไฟแล้วก็นอนล้อมกันแต่ถ้าเกิดไปกันแค่ไม่กี่คนแล้วอยู่ในพื้นที่ที่เป็นดงทึบเป็นดงดิบ อันนี้ต้องขัดห้างขึ้นไปนั่งห้างกันข้างบนโดยการที่ไปตัดไม้ขึ้นมาขัดเป็นห้างไว้บนคาคบไม้ใหญ่ๆ แล้วพวกนายพรานเนี่ยเขาจะมีคาถาอาคมบริกรรมใส่ห้างไว้เพื่อป้องกันไม่ให้ภูตผีปีศาจวิญญาณอะไรก็ตามเนี่ยสามารถขึ้นไปบนนั้นได้แต่ก็มีกฎเหล็กเหมือนกันนะว่า อะไรขึ้นไปไม่ได้ก็จริงแต่ห้ามลงมาแล้วห้ามเท้าแตะดินเด็ดขาดการคุ้มครองถึงจะยังอยู่ได้และในการนั่งห้างเนี่ยต้องมีสติพร้อมอยู่ตลอดเวลานะเพราะว่าอยู่ในป่าลึกห่างไกลผู้คนอะไรมันจะเกิดขึ้นก็ได้แล้วพอตกกลางคืนทุกคนเริ่มพักผ่อนเนี่ยภูตผีปีศาจวิญญาณร้ายมันก็จะเริ่มออกมารบกวนโดยเฉพาะ
เสือสมิง
ใช่เสือสมิงเป็นวิญญาณร้ายที่น่ากลัวมากๆที่สุดในป่าที่พร้อมจะล่อลวงเอาคนไปกินได้ตลอดเวลา ซึ่งเสือสมิงเนี่ยมีความเฮี้ยนแล้วก็ดุมากๆถึงขนาดที่หนังหรือวรรณกรรมที่เกี่ยวกับการเดินป่าเกือบทุกเรื่องต้องมีเสือสมิงเข้าไปอยู่ในนั้น
ทีนี้เจ๊มีความสงสัยนิดนึงว่าจริงๆแล้วเนี่ยเสือสมิงเป็นผีเสือหรือว่าเป็นผีคนเพราะว่าแต่ละที่เนี่ยก็จะบอกเอาไว้ไม่เหมือนกันแต่ที่เหมือนกันเนี่ยก็คือบางทีจากเสือแปลงเป็นคนบางทีก็จากคนแปลงเป็นเสือ
อันนี้เขาแบ่งไว้2ทฤษฎีสำหรับการเป็นเสือสมิง ไปที่ทฤษฎีแรกทฤษฎีแรกบอกว่าเสือสมิงเกิดจากคนที่เป็นมนุษย์อย่างเราเนี่ย เล่นวิชาอาคมแล้วไม่สามารถควบคุมวิชาอาคมของตัวเองได้จนกลายร่างเป็นเสือสมิง เพราะฉะนั้นเคสนี้หมายถึงว่าเป็นคนที่แปลงร่างเป็นเสือได้ทฤษฎีที่2บอกว่าเสือสมิงคือเสือเนี่ยแหละที่ออกกัดกินคนเป็นอาหารแล้วกินมากจนวิญญาณคนที่มันกัดกินเข้าไปเนี่ยเข้าไปสิงอยู่ในร่าง จนกลายเป็นวิญญาณร้ายซึ่งเคสเนี้ยเสือสมิงตัวเนี้ยจะสามารถแปลงร่างเป็นคนได้คุณหญิงสุริยารัตนกุลเคยเขียนเอาไว้ว่าที่ตำบลดาวคะนองจังหวัดพระนครเมื่อสักประมาณ100 กว่าปีที่แล้วเนี่ยมีเสือสมิงอาละวาด เป็นเสือสมิงที่กัดกินคนมากจนขนาดที่ว่ามีวิญญาณนั่งบนหลังเสือสมิงไปด้วยเสือตัวนั้นมีวิญญาณนั่งบนหลังทั้งสิ้น11คน
หรือจริงๆแล้วยาตาเสือ11ตัวจะได้แรงบันดาลใจมาจากเรื่องนี้
ก็เป็นไปได้นะ
ซึ่งเอาจริงๆอะลำพังแค่เป็นเสือสมิงอะน่ากลัวอยู่แล้วนะถ้าสมมติฉันเป็นคนที่เจอแล้วแบบเห็นเสือที่มีวิญญาณนั่งอยู่บนหลัง11อะไม่ต้องรอให้เสือมาทำอะไรหรอกน่าจะช็อกลงไปกองอยู่ตรงนั้น
กินตามสบายฉันไม่อะไรอะไรอีกแล้ว
จะทำอะไรก็ทำ
ใช่ และทีเนี้ยก็จะมีเรื่องของเสือสมิงที่เข้ามาหลอกล่อคนในป่าที่ถูกเล่าจากบรรดาพรานป่าตกทอดมาถึงปัจจุบันด้วย เรื่องแรกเล่าว่ามีนายพรานหนุ่มคนหนึ่ง เมียท้องแก่ใกล้จะคลอดแต่ว่าต้องไปนั่งห้างล่าสัตว์ตอนกลางคืน ตอนที่นั่งห้างอยู่เนี่ย ตกกลางคืนแล้วนะได้ยินเสียงคนมาตะโกนเรียกบอกว่าเมียจะคลอดแล้วให้กลับบ้านด่วน นายพรานหนุ่มก็เชื่อก็เลยลงจากห้างมาถึงโคนต้นไม้แล้วก็ถูกเสือตะปบตาย
คำถามคือ พวกเสือสมิงเนี่ยรู้เรื่องราวส่วนตัวของเราได้ไงรู้ได้ไงว่าต้องเล่นจุดไหนคนถึงจะหลงเชื่อ
คือ เสือสมิงหรือวิญญาณร้ายเนี่ยอาจจะแฝงตัวอยู่ในชุมชนอยู่แล้วก็เลยรู้ข่าวคราวรู้จุดอ่อนของคนที่มันจ้องจะโจมตีอยู่แล้วได้ด้วย
อย่างที่จวบอกว่าเสือสมิงบางตัวเนี่ยเป็นผู้ที่มีวิชาอาคมอยู่แล้วแล้วว่าเรื่องแค่นี้ก็อาจจะไม่ยากเลยที่เขาจะรู้ว่าจุดอ่อนของคนที่เขาต้องการหลอกล่อเนี่ยคืออะไร
เรียกว่ามองเข้าไปทะลุปูโป่งถึงข้างในใจในสมองแล้วก็โจมตีจุดนั้นได้เลย
ซึ่งอันเนี้ยเป็นพล็อตยอดนิยมเลยนะไอ้มุกแบบเมียใกล้คลอดหรือ แปลงกายมาเป็นคนที่บ้านหรือคนรู้จักมาบอกว่าคนนั้นเจ็บคนนี้ป่วยให้รีบกลับไปดูใจซึ่งก็ได้ผลแทบจะทุกครั้ง
มันเป็นจุดอ่อนของมนุษย์ด้วยนะเราเป็นห่วงคนที่บ้านมันก็เลยเล่นตรงนี้เลยมีอีกเรื่องเล่าหนึ่งก็คือมีนายพรานหนุ่มคนหนึ่ง
นายพรานหนุ่มอีกแล้วเหรอไม่มีนายพรานแก่บ้างเหรอ
มันใช้แรงเยอะเลยต้องใช้คนหนุ่ม นายพรานหนุ่มคนนี้ไปนั่งห้างล่าสัตว์ตอนกลางคืน พอเช้ามืดฟ้ายังไม่สางดี ก็เห็นพระธุดงค์มายืนอยู่โคนต้นไม้ แล้วตะโกนเรียกบอกว่ามาขอบิณฑบาต พรานหนุ่มเกือบจะเชื่อแล้วนะแต่เอะใจว่าในป่าลึกแบบนี้ฟ้ายังไม่สางแบบนี้พระธุดงค์ที่ไหนมาบิณฑบาตก็เลยเอาปืนส่องลงไปข้างล่างเล็งไปที่ยอดกดแล้วยิงปั้งออกไป
ยอดกดนี่ก็คือร่ม
ถูก พอยิงออกไปแล้วปรากฏว่าพระธุดงค์หายไปไหนไม่รู้ นายพรานหนุ่มก็รอจนฟ้าสว่างแล้วก็ลงไปข้างล่าง เจอเสือนอนตายอยู่ตัวหนึ่งกลายเป็นว่านั่นน่ะเสือสมิงปลอมตัวมาแล้วเคสเนี้ยเกิดขึ้นบ่อยมากเลยนะว่าเสือสมิงชอบปลอมเป็นพระธุดงค์ ซึ่งในพรานป่าเนี่ยเขาก็จะมีวิธีสังเกตเสือสมิงหรือภูตผีปีศาจที่แปลงกายเป็นคนเข้ามาหาในเวลากลางคืน ยกตัวอย่างเช่นสมมติผมเป็นนายพรานป่า นอนอยู่ในพื้นที่ที่ลงคาถาอาคมกำกับไว้แล้วหรือว่านอนอยู่บนห้างก็ได้แล้วถ้ามีคนจะขออนุญาตเข้ามาในพื้นที่ตรงนี้หรือว่าจะขอขึ้นมาบนห้างเนี่ยให้เอ๊ะไว้ก่อนเลยว่านั่นคือเสือสมิงหรือภูตผีปีศาจปลอมตัวเข้ามา
ทำไมถึงเอ๊ะว่าไม่ใช่คน
โดยสัญชาตญาณแล้วเนี่ยคนที่หนีตายมาเนี่ยเขาไม่ขออนุญาตหรอกเขาเข้ามาเลยถ้าจะขึ้นห้างเขาก็ขึ้นมาเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าพื้นที่ที่ลงคาถาอาคมกำกับไว้เนี่ยภูตผีปีศาจเข้ามาไม่ได้ยกเว้นเจ้าของจะอนุญาต
เราเคยได้ยินมาเหมือนกันว่าถ้าเกิดว่าเราไม่อนุญาตให้เข้ามาเนี่ย ภูตผีปีศาจหรือเสือสมิงเนี่ยก็จะไม่สามารถทำอะไรเราได้
พวกเสือสมิงหรือภูตผีปีศาจเนี่ยมันก็เลยแปลงกายเป็นคนหรือคนที่เรารู้จัก เพื่อจะขอเข้ามาในพื้นที่ให้เราต่อปากว่าอนุญาตมันถึงจะเข้ามาได้
ถ้าเราเซตว่าอนุญาตปุ๊บ
เราก็คิดเหมือนกันนะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในวิธีการสังเกตเสือสมิงหรือภูตผีปีศาจแล้วอีกวิธีหนึ่งในการสังเกตว่าคนคนนั้นเนี่ยเป็นเสือสมิงแปลงกายมาหรือเปล่าก็คือให้โยนไฟแช็กหรือไม้ขีดไฟให้จุดให้ดู เพราะถ้าเป็นเสือสมิงจริงๆมันจะไม่กล้าจุด สัญชาตญาณเสือมันกลัวไฟ
ต่อให้เป็นเสือผีก็กลัวไฟเหรอ
ใช่และบางคนก็บอกอยู่ด้วยนะว่ามือมันเป็นอุ้งเท้ามันจุดไม่ได้หรอกมันปลอมตัวมา
ขนาดช้างยังวาดรูปได้เลยทำไมเสือจะจุดไฟแช็กไม่ได้
อันนั้นใช้งวงไปดูตามงานวัด
อ๋อไปกับใครอ่ะ
ไปกับพ่อ
เมื่อกี้มันหลอกด่ากูอะนี่ก็เป็นเรื่องของเสือสมิงเนาะที่เชื่อกันว่า เป็นสิ่งที่ดุร้ายที่สุดในป่าลึกทีเนี้ยมันมีชื่อหนึ่งที่เป็นผีในป่าเหมือนกันก็คือผีขโมดชื่อเนี้ยเจได้ยินมาตั้งแต่เด็กๆแต่ก็ไม่เคยไปตามหาหรอกว่าผีขโมดเนี่ยรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงจำได้ว่าปู่เล่าให้ฟังแล้วเล่าตอนไหนรู้ป่ะตอนกลางคืนก่อนนอนบ้านอื่นเล่านิทานบ้านนี้เล่าเรื่องผีขโมด
ผีขโมดเนี่ยมาจากภาษาเขมร คำว่าขโมด
ขโมดเนอร์เลย
ใช้จอจานสะกดไง
เป็นคนเนอร์เหรอขโมดอะ
นิดหนึ่ง คำว่าขโมดนี่ก็แปลว่าผีเนี่ยแหละโดยผีขโมดเนี่ยรูปร่างเนี่ยไม่แน่นอนนะปรากฏเป็นดวงไฟเห็นเป็นแสงไฟแวมแวม และจะปรากฏตามพื้นที่ที่มีน้ำขังแฉะๆในป่า แล้วทำอันตรายคนเนี่ยไม่ค่อยทำได้มากเท่าไหร่หรอกยกเว้นทำให้คนหลงทาง โดยนายพรานสมัยก่อนเวลาเขาเดินป่าเนี่ยเขาเห็นผีขโมดอยู่ข้างหน้า แล้วมันเป็นดวงไฟแวมแวมเขาก็คิดว่ามีคนอยู่ข้างหน้าถือใต้ถือคบ หรือบางทีก็คิดว่านั่นน่ะเป็นบ้านคนก็เลยเดินออกนอกเส้นทางแล้วเกิดอะไรขึ้นพอเดินออกนอกเส้นทางเวลากลางคืน
หลงทาง
หลงทางไอ้หลงทางอาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่หลงในป่าแล้วหลงหลายวันเนี่ยเสบียงอาหารอาจจะหมดอาจจะเจอสัตว์ร้ายและอาจจะถึงแก่ชีวิตได้
อาจจะไปเจอภูตผีปีศาจหรือเสือสมิงด้วยซ้ำ
เรียกว่าตัวที่ร้ายแรงกว่าผีขโมด
เอาจริงๆถึงแม้ว่าผีขโมดเนี่ยจะทำได้แค่ทำให้เราหลงทางอะ แต่เอาจริงๆนะไอ้หลงทางเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของความน่ากลัวสังเกตนะเวลาถ้าเราดูหนังอะและถ้าตัวละครใดตัวละครหนึ่งหลงทางอะให้เดาไว้เลยว่าไอ้หมอนั่นอะสุดท้ายจะจบไม่สวย
ยิ่งถ้าเป็นตัวฝั่งตัวร้ายนะแล้วหลงทางโดนแน่นอนแต่ถ้าเกิดเป็นตัวพระเอกให้หลงแค่ไหนเดี๋ยวพานหม่องมารับกลับไปได้
มีอีกอย่างหนึ่งที่เราเพิ่งรู้จากการดูหนังเรื่องธี่หยดนั่นก็คือ ดินโป่งที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ป้องกันภัยจากภูตผีปีศาจ
อันนี้มีอยู่จริงๆในป่าเนี่ยจะมีพื้นที่ที่มีดินโป่งอยู่โดยดินโป่งเนี่ยเชื่อว่าเป็นธาตุศักดิ์สิทธิ์สามารถเอามาทำเครื่องรางของขลังได้ สัตว์ป่าเนี่ยที่โดนนายพรานยิงเนี่ยถึงขั้นที่ว่าไปกินดินโป่งนะแล้วจะหายเป็นปกติได้ด้วย
ศักดิ์สิทธิ์มาก
ใช่ นายพรานป่าบางคนเดินป่ากลางคืนแล้วถูกเสือสมิงถูกภูตผีปีศาจอะไรไล่ล่าก็ตามเนี่ยเขาจะไปยืนอยู่กลางดินโป่งกันแล้วเชื่อว่าตัวอะไรก็ตามวิญญาณร้ายแค่ไหนก็ตามไม่สามารถเข้ามาในพื้นที่ดินโป่งได้
เพราะว่านี่คือพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์
ใช่ ซึ่งขณะที่ว่าในไตรภูมิพระร่วง มีเรื่องหนึ่งบันทึกไว้ว่าพรหมเป็นสิ่งมีชีวิตในชั้นพรหมเนี่ย ลงมากินง้วนดิน บางคนก็โยงไปเลยนะว่าง้วนดินที่ว่าเนี่ยอาจจะหมายถึงดินโป่งก็ได้ ซึ่งถ้าเกิดอธิบายตามหลักวิทยาศาสตร์บ้างล่ะดินโป่งมีอยู่จริงๆอยู่ในป่า เป็นดินที่มีส่วนผสมของแร่ธาตุบางชนิด ทำให้มีรสเค็มแล้วก็เป็นอาหารของสัตว์ป่าเท่านั้นเองส่วนจะมีฤทธาอาคมอะไรนั้นเป็นเรื่องของความเชื่อ
ก็เป็นความเชื่อที่สุดแท้แล้วแต่วิจารณญาณของผู้ฟังและผู้ชม
ใช่
EP นี้เนาะเราก็ได้คุยกันในเรื่องของอาถรรพ์ป่าและความเชื่อที่นับวันเนี่ยจะสูญหายไปเพราะว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยเจริญขึ้น และเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยก็กลายเป็นเพียงแค่ตำนานที่ถูกเล่าขานต่อมาก็เท่านั้นเอง
แต่อย่างน้อยก็เป็นเรื่องที่ฟังหูไว้หูเวลาจะเข้าไปในป่าจะเข้าไปที่ไหนก็ตามเนี่ยก็ต้องให้ความเคารพต่อกฎเกณฑ์กติกาให้เกียรติสถานที่นั้นๆให้เกียรติบุคคลที่แม้จะไม่ได้มีชีวิตอยู่แล้วก็ตามรับรองว่าจะไม่เกิดเรื่องไม่ดีขึ้นแน่นอน
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับรายการเรื่องเล่าหลังเที่ยงคืนและช่อง Thairath Studio ด้วยนะคะแล้วก็สามารถไปติดตามเรา2คนค่ะได้ที่รายการโลกวิวัฒน์ทางช่องพีบดอกค่ะแล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกการกดแตงนะคะแล้วก็ยังสามารถกดเข้ามาอีกได้เรื่อยๆค่ะ
แล้วก็ใครมีความคิดเห็นยังไงหรือว่าอยากให้เราเล่าเรื่องอะไรนะครับก็เข้ามาคอมเมนต์ไว้ได้เลย